สวัสดีครับอ่าวันนี้ เราจะมาลอง หลังจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้ขังเดี่ยวกุ้งไว้สามแม่นะครับเราจะมาลุ้นกันว่าจะไข่หรือเปล่านะครับตามมาครับผม ก็อันนี้นะครับเป็นกุ้งสามแม่ที่ จับขังเดี่ยวไว้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็คือสามแม่นี้มีทีท่าว่าจะไข่นะฝ้ามาหนาๆเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะได้ผลไหม โอเคครับมาที่ ถังใบแรกเลยครับผม เปิดผนึก เอ๊บเอ๊บไข่ไม่ไข่ ว่าตัวนี้ยังไม่ไข่นะครับ สงสัยต้องเอาไปย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง ก็ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์กะจะทำสายด่างนะครับ เป็นแม่พันธุ์ด่าง ด่างออกฟ้า เห็นไหมฮะ ฝ้าก็ยังโอ้โอ้ดีดดีดดีด ฮะ ดีดรุนแรงเหลือเกิน ฝ้าก็หนาๆอย่างที่เห็นครับเห็นไหมเห็นฝ้าไหม หนาทะลุหลังแพทเทิร์นก็จะออกเป็นโอเคเดี๋ยวเราจะไปย้ำตัวนี้ อ่า จับใส่พ่อตัวไหนดีนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวผู้ลงมาย้ำในนี้ดีกว่า จับใส่พ่อกับพ่อตัวสีแน่นนะครับ พ่อก็แพทเทิร์นแน่นๆหางห้าดอกเต็มๆ นะนะ ก็จะออกเป็นโทนม่วงนะครับตัวนี้ เป็นโทนออกสีม่วงๆนะครับ จัดไปหนึ่งดอก โอเคทีนี้มาดู ฝาที่สอง ตัวนี้เป็นโกสส้มนะครับ แต่เมื่อกี้เป็นโกสแท้ โกสส้มเป็นอย่างไรวะยังไม่ไข่ โกสส้มยังไม่ไข่ โอ้ยโอ้ย ทำไมไม่ไข่ ตัวนี้ก็ฝ้าหนาทะลุ หนาหนาเหมือนกัน อ่ะไม่เป็นไร ย้ำเข้าไปอีก อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์โกดส้มที่ที่ แบบนี้นะฮะฝั่งนี้ เป็นพ่อพันธุ์โกดส้มที่ไว้ใช้โดยเฉพาะเพราะว่าเป็นตัวที่สีแน่นสุดแล้วก็หางห้าดอกนะครับสีสวยที่สุดว่างั้นเถอะในในคอก ด้านซ้ายเป็นโกดพ่อพันธุ์โกดส้มด่าง โอเคไม่ไข่เลย มาดูใบสุดท้ายสิเป็นอย่างไร หายแล้วนะไข่ที่เธอลูก โอ้วันนี้น้ำขุ่นมากเลยครับ อ้าวตัวนี้ไข่แล้วครับ เคลียร์แท้ โอ้ยโอ้ยสู้สู้สู้ โอ้โหนี่ครับ เม็ดเบอเริ่ม นะปล่อยนะลูก ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย โอ้หนีบแน่นเลยครับไม่เป็นไร จับแบบนี้ก็ ก็มีเสี่ยงที่จะสลัดไข่เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะเท่าที่ดูก็ลาไม่มีสัก เหมือนจะไม่มีสักกระเม็ดหนึ่งเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คลาอีกที นี่นะฮะโอ้โหไข่สมบูรณ์ ไข่รับเชื้อนะครับเริ่มเปลี่ยนสีไม่มีลาโอเคแม่นี้ได้ผล อีกสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์น่าจะลงเดินมาลุ้นมาดูกันอีกทีนะครับ ตัวนี้เคลียร์แท้มีที่มาที่ไป ก็รุ่นรุ่นอ่า รุ่นพ่อเขาเป็น เคลียร์ ซี เค ผสมกับเคลียร์อ่าสาย บี เค เค นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นลูกเขา เก็บปิดปิดผนึกก่อน แม่นี้ปิดผนึกไว้ โอเค ตัวนี้เอาไปย้ำ ส่วนตัวนี้ อ่า คู่นี้ย้ำอีกรอบวิดีโอเห็นไหม ซูมลงไปมันเห็นปะ นี่นะฮะ ก็ ตัวเมียด่างนะครับแล้วก็ตัวผู้แน่น ลูก ก็เหมาะสำหรับคนชอบลุ้นนะครับตัวนี้ตัวพ่อ ก่อนหน้านี้ก็ย้ำไปสองสามรอบแล้วแหละก่อนขังย้ำมาอีกแล้วขังอีกโอเค โอ้โหครับเพิ่มเติมครับ <laughs> ตัวในตู้ไข่ครับแต่ส่องไปเมื่อกี้ลาลืมเลย เนี่ยโอ้โหจะเหลือไหมเนี่ย มาลุ้นกันว่าจะเหลือกี่ฟอง เฮ้ยเพิ่งขับไข่ ไม่ใช่ลาเว้ยเพิ่งขับไข่เว้ย หายแล้ว
เอาแล้วเราไปเอามันออกมาด้วย
โอ้ มันเพิ่งขับไข่ โหดูครับยังเป็นเมือกๆอยู่เลย
แล้วมันจะเป็นอะไรนะ เอามันออกมาตอนนี้
เอาเป็นว่ากรณีศึกษาแล้วกันอันนี้ผมจะลองนะครับลองเอาตัวที่เพิ่งขับไข่ใส่ไปในน้ำใหม่ ดูว่ามันจะสลัดหรือเปล่า เป็นกรณีศึกษาแล้วกันเพราะว่าถ้าเอาไว้ในตู้นั้นไข่ขึ้นลาแน่ๆ อย่านะลูกอย่าสลัดนะลูกปล่อยลงไปแล้วนะครับ มาลุ้นกันฮะเดี๋ยวอีก ประมาณวันสองวันเดี๋ยวผมจะกลับมามาเปิดดูมันอีกทีว่ามัน โอเคหรือเปล่านะฮะ ก็จะถือว่าเป็นกรณีศึกษากันไปนะครับปิดก่อน สองตัวที่เหลือหน่อยสิ ตัวนี้ฝ้ามาแล้ว ทะลุหลังแล้วนะแต่ยังไม่หนาเท่าไหร่ เอาไปจับเอาไปย้ำเอาไปซ้ำตัวนี้ โหนี่ก็ฝ้าอย่างหนาเลย เอาถ่ายด้วยเหรอ ครับก็จบกัน สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้ได้รูปลงเดินอ๋อนี่นี่มีตัวตัวนี้รูปลงเดิน ไปไหนแล้ว ขอบคุณค่าตัวนั้น เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ